ครับ อันนี้อะไรลูก
อยู่นั่นสวยจังที่ไปชุดนั้น
ที่เขา โอ้โหนักท่องเที่ยว น้ำตกถ้ำใหญ่แม่เปิ้ลแดง
เออสวยจัง
ว้าว
แต่ขับกดพอไหม
ครับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามเป๊ก อ้าวครับ ไป
พี่ขอกดพอยัง
<coughs> พร้อมครับ ไปลงไป
ยังเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแป๊บ
เอา ไปไปลงไปลงชื่อกับเจ้าหน้าที่ครับ เดินเดินทางถนนครับ ไป
ไหนไป
<coughs> เอาด้านบนเลยครับไปเลยมาเร็วไป
ไหนก็เป็นไป
อ้าวนี่มีปลายเหรอ
อยู่ไปที่นู้น
เส้นทาง อ่าครับ มาเด้อ
พี่เขาไปหาง่ายกันนะ
นั่นน่ะขึ้นทางนั้นนะปีที่แล้วพี่ก็ขึ้นทางนั้นนะ เอาแน่โทรศัพท์ก็ถ่ายรูปเลย
นะครับ
ครับ
เป็นบอสอะปอ
กดก่อนไหมเดี๋ยวก่อน